สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วครับ สายลับส่งข่าวมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับสายลับนะครับส่งข่าวมาหาไอ้อ้วนอีกแล้วนะครับว่าอะไร เอฟ ซี ครับ มีเจ้าที่กับผู้ใหญ่นะครับโอ้โหจริงๆครับ มีเจ้าที่กับผู้ใหญ่จริงๆครับไม่ให้ไปต่อกรกับไอ้ขาหมูครับกลัวขาหมูแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับมีการกลัวขาหมูแล้วครับ ทำไมถึงไม่ให้ต่อกรกับขาหมูไปกลัวทำไม ไปกลัวขาหมูมันทำไมล่ะ จริงไหมล่ะ เออเราไม่กลัวถ้าเราไม่ผิดไปกลัวทำไมอ่ะ ผู้ใหญ่สั่งห้ามครับไม่ให้ต่อกรกับขาหมูนะครับพี่ครับ นะ โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว ผู้ใหญ่สั่งห้ามครับไม่ให้ต่อกรกับขาหมูครับเรื่องที่แปลงที่สอง ไม่ให้ต่อกร ปากเก่งเหมือนเดิมสิไปกลัวอะไรอ่ะ เออไปกลัวทำไมก็ปากแจ๋วเหมือนเดิมโธ่อย่าไปกลัวโธ่ ไปกลัวทำไม ใช่ไหมแม่ เออไม่พี่จะไปกลัวมาแปลงสองจะหุบปากทำไมอ่ะไม่กล้าครับ ไม่กล้าแล้วครับ เอฟ ซี ครับไม่กล้าแล้วครับ ไม่กล้ากับขาหมูแล้วครับ เอฟ ซี ครับ คิดจะคิดจะสดอ่ะ นะครับคิดจะจะไปกลัวทำไมจริงป่ะ คิดจะลุ่งอย่าไปกลัวไปกลัวไหมขาหมูขาหมูไม่มีอะไรขาหมูมาทำคอนเทนต์ ใช่ไหมอ่ะ เออ ขาหมูมันแค่ทำคอนเทนต์มันไม่ได้มีอะไร มึงจะไปกลัวขาหมูมันทำไมอีเวนใช่ปะ ตอนนี้ครับผู้ใหญ่สั่งห้ามเด็ดขาดสั่งดำนะครับสั่งดำแล้วนะครับ ตุ่นก็สั่งดำแล้วครับนะสั่งดำว่าไม่ให้ดำเนี่ยนะครับ ต่อกอไก่ขาหมูแล้วครับกลัวครับกลัวขาหมูครับ ตายแล้ว ตายแล้วครับพี่ครับนะกลัวทำไม จริงไหมแม่ อืมจะกลัวทำไม จริงป่ะ ไม่ผิดไม่ต้องกลัวกลัวไหมขาหมูจริงป่ะ นะครับตอนนี้ครับไม่ให้ต่อกรแล้วนะครับนะมีคำสั่งมาแล้วนะครับเบื้องบนสั่งมาผู้ใหญ่ใจดีสั่งอีดำนะครับ แล้วก็ตำรวจนะครับไม่ให้ไม่ให้พูดนะครับต่อกรกับ สามชั้นหรือว่าอ้วนครับนะอืมเพราะมันจะไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า นะ <coughs> แล้วผมได้ยินข่าวมาด้วยครับว่าไม่ให้ต่อกรกับชาละวันนะสิ ไม่ให้ต่อปากต่อคำกับชาละวันนะครับสิครับ ไอ้เรื่องการที่ไม่ต่อปากต่อปากต่อกรชาละวันก็คือผู้ใหญ่สั่ง แม่แม่ เอฟ ซี สั่ง นะครับอืม เหมือนเดิมคือเก่าครับ มึงอย่าไปกลัวมึงโถมึงไปกลัวทำไมวะไอ้ดำ จริงป่ะ ไม่ต้องไปกลัวทำอะไรไว้ไปกลัวทำไม จริงไหมครับ ใส่ให้สุดใส่ให้ยับ จริงป่ะ เออ โธ่ คนที่สั่งอีดำได้คือต้องเป็นคนที่มีตังค์ ทีนี้ใครอะที่มีตังค์ นะครับ นะครับใครอะ ที่มีตังค์ ก็ลองมาคิดดูสิว่าใครอะ จริงป่ะ ที่ไม่ให้ต่อกรกับไอ้ขาหมูไม่ให้ต่อกรกับ ไม่ชาละวันเนี่ย อืม นะครับ แล้วตอนนี้ก็ถูกสั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะครับยิ่งจะไปคือคนอ่ะไอ้สี่ มันมีแผลอยู่อ่ะ นะครับ มันมีแผลอยู่แต่เอาอะไรบังไว้เนี่ย มันก็ปิดไม่มิดหรอก เข้าใจปะเออ แผลเรื่องป่ามงแผลเรื่องป่าไม้อะไรมึงก็ยังมีอยู่เข้าใจปะ เออมันปิดไม่มิดหรอกมึงจะปิดยังไงปิดไม่มิดความชั่วของมึงอ่ะ ความชั่วของมึงอะมันเยอะดำไม่ใช่น้อย นะกูบอกไว้ให้ นะครับ ความชั่วของมึงนะมันเยอะ นะครับไม่ใช่น้อยๆ เยอะเลยแหละ นะครับ อืมตอนนี้ก็เลยสงบปากสงบคำเจียมเจียมเล่นหน้าใจไหลนั่นแหละ นะครับเพราะฟ้องไอ้ไหลไว้ไง เล่นหน้าใจไหลนั่นแหละคนอื่นไม่กล้าเล่นแล้ว เอฟ ซี ครับสงบปากสงบคำแล้ว นะครับโดยขาหมูที่กลัวจนกลัวจนหัวหด จริงปะ เออ <coughs> นะครับเพราะว่ามันรู้ว่าขาหมูอ่ะถือไพ่เหนือฝ่ามันไง มันก็เลยเกิดความกลัวใช่ไหมพี่ คนเราอ่ะมันเกิดความกลัว นะครับอืม ก็เลยแบบว่า ต้องสงบปากสงบคำนะครับพี่ ทำไมสงบปากสงบคำนี้ไม่ได้ครับ นะ ทำไมทำไมสงบปากคำโดนหนักครับโดนอีกหนักเลยอะบอกให้ โดนเละงานเนี้ย นะผมบอกเลยว่าโดนเละ นะครับ อืม ไป มา มาต่อครับนะ <coughs> เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็เห็นดำนะครับเจียมเจียมนะเจียมเจียม ทำตัวน่าสงสาร นะครับเจียมเจียมทำตัวน่าสงสารนะครับนะไม่ตอบปากไม่ตอบคำไม่ขาหมู ไม่กล้าปากหมาแล้วนะครับกับใหม่ชาละวันนะครับไม่กล้าแล้วครับพี่ครับ นะ ไม่กล้าแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือมึงพูดอะไรมามึงโดนหมดอะ ถ้ามึงบิดอะ มึงบิดมาใหม่ชาละวันเล่นมึงเล่นมึงแน่ใช่ปะ อืม เล่นแล้วก็ตอบกลับมึงด้วยหลักฐานด้วยนะครับ ไม่ชาละวันนี่ตอบกลับด้วยหลักฐานนะไม่ เออ เอาหลักฐานตอกหน้ากลับเลยนะ เออมันเลยไม่กล้าตอนนี้นะครับนะ มันเลยไม่กล้าอย่างไอ้ขาหมูเนี่ยมันก็ไม่กล้าต่อกรเพราะว่า ขาหมูแล้วร้องเรียนมันอยู่ นะครับ ร้องเรียนมันอยู่แล้วก็เอาจริง นะเอาจริง <coughs> มันเลย มันเลยไม่กล้าอะไรท่าน คนประเภทนี้มันไม่กล้าสิครับคนประเภทนี้มันไม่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 กล้าเท่าไหร่หรอก นะครับมันไม่ค่อยกล้าหรอกเพราะว่า มันรู้ว่ามันมันกำลังเจออะไรอยู่ นะครับ นะครับมันรู้ว่ากำลังเจออะไรอยู่ นะ ถ้ามันรู้ว่ามันเจออะไรปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยว่า มันจะขนลุกขนพอง อ่ะแปลงสองมันจะไปรอดยังไงทุกท่านเข้าไปเช่าเข้าไปทำกินของอื่นมันทำได้ด้วยเหรอ เออ ใช่ป่ะ เออมันทำได้ด้วยเหรอ จริงไหมครับ เข้าไปทำกินของคนอื่นมันทำได้ด้วยเหรอ จริงป่ะ เออ นะครับมันทำไม่ได้ นะครับมันจะทำได้ยังไงอ่ะ ที่อ่ะมันไม่เข้าโครงการคอชอ่ะ ที่แปลงนี้ใครเข้าไปทำกินก็ผิดแล้ว แล้วทำไมมันยังทำกินได้อ่ะ จริงไหมครับ คิดแค่นี้พอทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคิดแค่นี้พอที่ตรงเนี้ย มันผิด มันรู้อยู่กับใจ ว่ามันซื้อหรือว่าอะไรมันซื้อที่แบบนี้มันซื้อแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ นะครับ รู้อยู่กับใจอ่ะว่าแปลงเนี้ยมัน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 ต้องเจออะไรคือมันรู้อีดำอ่ะ นะครับสี่ นะครับ นะมันรู้ว่าแปลงเนี้ยมันผิดยังไง มันก็เลยไม่กล้าต่อกรไง ลองต่อกรดิ อี พี ต่อไปนะผมมีคลิปเด็ด